ดีซีสไนเปอร์ เมื่ออดีตทหารบ้านแตกสาแหรกขาดหันหน้าเข้าสู่ด้านมืด จนเขาได้สร้าง hitman หรือมือสังหารขึ้นมาเพื่อปั่นป่วนวอชิงตันดีซีจนทำให้งานนี้มีคนบาดเจ็บล้มตายเพียบครับ โดยเรื่องราวดังกล่าวเริ่มต้นขึ้นกับนายทหารคนหนึ่ง ชื่อว่าจอห์นมูฮัมหมัด เขาเป็นคนที่เกิดในหลุยเซียนาเมืองนิวออร์ลีนส์นะครับ แต่ในเส้นทางวัยเด็กเขานั้นกลับไม่ได้โรยไปด้วยกลีบกุหลาบ เพราะว่าแม่เขาเสียชีวิตไปด้วยโรคมะเร็ง ต่อมาพ่อเขาก็ทิ้งไปมีเมียใหม่ ทางญาติจอห์นก็เลยรับเลี้ยงมาตั้งแต่นั้น ชีวิตส่วนใหญ่ก็เต็มไปด้วยการดิ้นรนนะครับจนกระทั่งเป็นหนุ่มไทบ้านเมื่อปี 1978 จอห์นสมัครเข้ารับใช้ชาติเป็นทหารช่าง Combat Engineering ซึ่งเขาก็ทำผลงานโดดเด่นเป็นอย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานซ่อมเชื่อมออกเหล็ก อาจารย์ที่โรงเรียนตีปากเลยนะครับคำนี้ นอกจากนี้จอห์นก็ยังเชี่ยวชาญในการใช้อาวุธปืน M16 จนทำให้เขาได้รับเหรียญ Expert Rifleman เรียกได้ว่าผลงานที่จอห์นสร้างขึ้นมานั้นก็ไม่ธรรมดาครับ ชีวิตส่วนใหญ่ของจอห์นนั้นก็เหมือนกับเด็กคนอื่นๆทั่วไป เพราะในสายตาคนรอบข้างเขาก็เหมือนกับเด็กดีคนหนึ่ง มีภรรยาต้องเลี้ยงดูกับลูกๆทั้ง 3 คน ซึ่งจอห์นก็ไม่เคยดุด่าตีลูกเลยแม้แต่ครั้งเดียว ภรรยาเขาก็ยังชื่นชมเขาว่าเป็นสามีและเป็นพ่อที่ดีเช่นกัน ในตอนนั้นครอบครัวของจอห์นสมบูรณ์แบบอย่างไร้ที่ติ เพื่อที่ว่าเขาอยากจะลบปมด้อยของตัวเองในวัยเด็ก แต่จุดพลิกผันในชีวิตของจอห์นก็มาถึงครับ เพราะว่าในปี 1991 สงครามอ่าวหรือ Gulf War นะครับ เป็นศึกที่สหรัฐเข้าไปช่วยคูเวต ส่งผลให้งานนี้จอห์นต้องห่างลูกเมียเข้าสู่สงครามอย่างเต็มตัวนะครับ แล้วในระหว่างนั้นจอห์นก็ประจำการอยู่กองช่างทำงานก็แก๊กๆของเขาไป ในจังหวะนั้นเขาก็ได้เจอกับเรื่องราวต่างๆ มากมายภายในสงคราม ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้เสียเลือดเสียเนื้อ เพื่อนฝูงล้มตายบาดเจ็บ ความกดดันรอบด้านทั้งหลาย ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ทำให้จิตใจของจอห์นนะครับเริ่มอยู่ไม่นิ่ง เขาต้องใช้ชีวิตให้อยู่รอดไปวันๆและกลายมาเป็นคนที่เก็บกดเรื่องสงคราม ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับมันก็เริ่มสะสมกับจอห์น แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ ถึงแม้ว่าจอห์นจะประสบปัญหาความกดดันรอบด้าน แต่เขาก็ยังฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ไปได้ จอห์นรอดจากสงครามอ่าวมาได้อย่างหวุดหวิดนะครับ และเขาก็ได้รับเหรียญเกียรติยศจากการเข้าไปช่วยรบในสงคราม เช่นเหรียญเกียรติยศของคูเวต เหรียญซาอุดิอาระเบีย และเหรียญเกียรติยศจาก Southwest Asia Service ในปี 1994 จอห์นก็ได้ปลดประจำการจากกองทัพอย่างมีเกียรติด้วยยศสิบเอก เมื่อวันที่ 24 เดือนเมษายนนะครับ หลังจากที่รับใช้ชาติมานานกว่า 16 ปีเต็มๆ ในตอนนั้นเขาก็ตั้งใจจะกลับบ้านไปดูแลลูกเมียที่บ้านนะครับ เขาก็มาพร้อมกับร่างกายปกติครบ 32 ประการ แต่เมื่อเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่จอห์นกลับไม่เหมือนกับคนปกติทั่วไปเลย มันก็เริ่มมีสิ่งบางอย่างผิดปกติภายในจิตใจของจอห์นนะครับ เมื่อก่อนเขาเป็นคนอารมณ์ดี แต่ในตอนนี้ใครพูดไม่เข้าหูก็ฟึดฟัดใหญ่เลย นับวันไปก็เริ่มสร้างปัญหาให้กับครอบครัว เนื่องจากพิษสงครามที่จอห์นได้รับมา ความเครียดความกดดันรอบข้างนะครับ จอห์นก็มีนิสัยก้าวร้าวเป็นอย่างมากแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน จนถึงขั้นจอห์นเริ่มทุบตีภรรยาตัวเองขู่ฆ่า และเมื่อมันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับภรรยาของจอห์นก็เริ่มทนไม่ไหวกับพฤติกรรมดังกล่าวภรรยาของจอห์นตัดสินใจหอบลูกหนีและขอหย่ากับจอห์นแล้วหลังจากนั้นเป็นต้นมานะครับจอห์นก็ได้รับหมายศาลด้วยการฟ้องหย่าพร้อมกับข้อหาทำร้ายร่างกายทำให้เขาไม่สามารถไปเจอหน้าลูกๆได้อีกเลยครับ แล้วลูกๆของจอห์นก็เปรียบเสมือนทุกสิ่งทุกอย่างกับจอห์นนะครับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจอห์นก็พยายามต่อสู้คดีเพื่อขอสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูก หลังจากนั้น5ปีต่อมาจอห์นก็ได้สืบทราบมาว่าเมียเอาลูกไปอยู่ที่ไหนเขาก็ได้แอบไปรับตัวลูกๆนี่แหละหนีไปเที่ยวเกาะแอนติกาแถบแคริบเบียน เมื่อไปอาศัยอยู่นั่นจอห์นก็ได้รับจ็อบหารายได้เสริมปลอมแปลงเอกสารส่งคนเข้าเมืองสหรัฐอเมริกาอย่างผิดกฎหมายแล้วในระหว่างนั้นมีแม่ลูกชาวเกาะคู่หนึ่งครับมาขอให้จอห์นช่วยปลอมแปลงเอกสารเพื่อหลบไปอยู่สหรัฐอเมริกาโดยแม่รายนี้นะครับพยายามทำทุกอย่างให้เขาเข้าไปยังสหรัฐอเมริกาให้ได้หลังจากนั้นเธอก็เริ่มตีสนิทกับจอห์นนะครับจนทำให้ทั้งคู่มีความสนิทสนมกันมากยิ่งขึ้นโดยเธอคนนี้มีชื่อว่ายูนาและลูกชายของเธอชื่อว่าเลมาโว จอห์นก็ได้ช่วยเหลือเธอทุกอย่างในการปลอมแปลงเอกสารแล้วในขณะนั้นยูนาขอเดินทางไปอย่างสหรัฐเพียงคนเดียวแล้วฝากลูกชายลีมาโวให้จอห์นเลี้ยงดูถ้าทุกอย่างราบรื่นก็จะส่งลูกเธอตามมาติดๆถัดมาหลังจากนั้นไม่นานครับภรรยาของจอห์นพยายามออกตามหาลูกๆของเธอไม่ว่าจะเป็นการติดต่อญาติๆเพื่อนฝูงซึ่งใช้เวลานานกว่าจะรู้เบาะแสว่าหลบไปอยู่ที่ไหนเมื่อทราบว่าจอห์นได้แอบเอาลูกๆไปหลบอยู่ที่เกาะนะครับเธอก็ตามมาทันทีภรรยาของจอห์นได้หอบเอาลูกๆกลับบ้านที่สหรัฐอเมริกาแล้วหลังจากนั้นก็เกิดการฟ้องร้องขึ้นจนทำให้จอห์นไม่ได้พบหน้าลูกอีกเลยส่งผลให้ในปี 2001 ครับจอห์นต้องกลับไปยังสหรัฐเพื่อสู้คดีเพียงแต่ว่าจอห์นแพ้คดีในชั้นศาลที่ทำให้เขาไม่สามารถเจอหน้าลูกๆได้ตลอดไป จอห์นถึงกับเข่าทรุดไปเลยครับเพราะว่าลูกเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจสำหรับเขาจอห์นโกรธแค้นภรรยาเป็นอย่างมากถึงขั้นจะแก้แค้นภรรยาที่พรากลูกไปจากเขาในตอนนั้นจอห์นกับลีมาโวค่อนข้างสนิทกันนะครับลูกเลี้ยงนั่นแหละลูกติดในตอนนั้นจอห์นกับลีมาโวค่อนข้างสนิทกันแถมลีมาโวยังนับถือเชื่อใจคำสั่งของจอห์นเปรียบเสมือนกับพ่อคนหนึ่งนั่นแหละครับดังนั้นจอห์นได้ใช้ประโยชน์ของลีมาโวในการแก้แค้นภรรยาจากความใส่ซื่อของเด็กนี่แหละจอห์นได้สร้างมือสังหารขึ้นมาเพื่อล้างแค้นภรรยาตัวเองในตอนนั้นจอห์นได้พาลีย้ายมาอยู่ในสหรัฐอเมริกานะครับเซ็นรับรองต่างๆส่งเสียเลี้ยงดูในโรงเรียนท้องถิ่นจากนั้นเขาก็ได้ปลูกฝังความเชื่อต่างๆให้กับลีนะครับเช่นวิถีชีวิตการกินการออกกำลังกายโดยเฉพาะเรื่องปืนนี่แหละจอห์นสอนวิธีใช้ปืนทุกอย่างให้กับลีมาโวเพื่อสร้างให้ลีเป็นสุดยอดอาวุธสังหารจนกระทั่งปี 2002 ลีมาโวอายุได้ 17 ปีครับจอห์นก็ได้มอบหมายภารกิจแรกให้กับเขานั่นถือเป็นการทดแทนบุญคุณโดยเป็นการชี้เป้าให้ไปยิงเพื่อนเมียเนื่องจากอีนี่นี่แหละที่บอกว่าจอห์นเอาลูกไปซ่อนที่เกาะแต่ลีมาโวนั้นก็ไม่ได้ปฏิเสธอย่างใดนะครับก็เปรียบเสมือนพ่อนั่นแหละเขาก็ทำตามคำสั่งอย่างใส่ซื่อบริสุทธิ์ยินดีที่จะทำภารกิจเพื่อทดแทนบุญคุณจอห์น ไม่นานหลังจากนั้นลีก็ได้เดินทางไปยังบ้านเป้าหมายนะครับแล้วก็ไปเคาะประตูบ้านเหยื่อพอเหยื่อเปิดประตูออกมาเท่านั้นแหละครับลูกปืนก็ยิงแสกหน้าทันทีก่อนจะหนีหายและนั่นก็คือเหยื่อรายแรกของลีมาโว หลังจากบรรลุภารกิจเป้าหมายแรกของจอห์นไปแล้วมันก็ทำให้จอห์นมั่นใจเป็นอย่างมากว่ามือสังหารตนเองพร้อมแล้วต่อมาจอห์นพยายามตามสืบเรื่องภรรยากับลูกๆนะครับสืบไปสืบมาทราบว่าลูกกับภรรยาย้ายไปอยู่แถววอชิงตันดีซีแต่ยังไม่รู้ตำแหน่งที่ชัดเจนมากเท่าไหร่ทำให้ในเวลาต่อมาจอห์นกับลีเดินทางไปยังวอชิงตันดีซีนะครับเพื่อตามล้างแค้นภรรยาตัวเองให้ได้แล้วในระหว่างทางที่ไปอาศัยอยู่ที่เมืองวอชิงตันนะครับจอห์นกับลีได้เลือกเส้นทางอาชญากรรมแบบเต็มตัวทั้งการจี้ปล้นฆ่ามากตามที่พวกเขาต้องการ โดยหวังว่าไม่กี่วันข้างหน้าเขาจะต้องเจอกับภรรยาเขาแน่นอนครับแต่ในระหว่างที่อาศัยที่เมืองวอชิงตันดีซีนะครับมันก็ไม่ใช่เมืองเล็กๆนะครับที่จะตามหาภรรยาเจอง่ายวันแล้ววันเล่าพวกเขาทั้งคู่ก็ยังคงตามหาภรรยาจอห์นอย่างน่าเบื่อหน่ายจนกระทั่งจอห์นได้ผุดไอเดียบ้าๆบอๆขึ้นมานะครับคือพวกเขาจะสร้างค่ายฝึกมือสังหารไว้ที่แคนาดาให้กับเด็กๆไร้บ้านโดยเฉพาะเลยแต่ที่อย่างนั้นพวกเขาก็ต้องการเงินเป็นจำนวนมากดังนั้นจอห์นก็เลยวางแผนที่จะฆ่าประชาชนในเมืองวอชิงตันดีซีเพื่อใช้เป็นเครื่องมือต่อรองขูดรีดกับรัฐบาลถ้าไม่อยากให้ประชาชนตายก็ส่งเงินมาซะดีๆต่อมาจอห์นก็ได้ modify รถตัวเองนะครับให้เป็นจุดซุ่มยิงโดยเบาะหลังด้านคนขับปรับแต่งให้เป็นที่สามารถมุดไปอย่างท้ายรถได้เปิดฝากระโปรงแล้วก็มีช่องเล็กๆที่ถูกปาดออกมาโผล่ปืนออกมายิงได้อะไรประมาณนี้นะครับเรียกง่ายๆว่าฝากระโปรงหลังคือจุดซุ่มยิงไม่จำเป็นจะต้องเดินลงมาจากรถก็สามารถยิงได้ส่วนอาวุธที่พวกเขาใช้นั่นก็คือ Bushmaster XM15 หนึ่งในตระกูลปืน AR-15 ปฏิบัติการของจอห์นกับลีเริ่มต้นขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมปี 2002 ในช่วงเช้าของวันที่ 2 และ 3 นะครับของเดือนตุลาจอห์นขับรถลาดตระเวนหาเลือกเหยื่อนะครับและจุดที่เหมาะสมและสามารถลงมือทันทีโดยที่ไม่มีใครสังเกตเห็น ในตอนนั้นรถเก๋งได้ไปหยุดที่แอสตันฮิลล์นะครับมันเป็นช่วงเวลาเร่งด่วนตอนเช้าในขณะที่ผู้คนหน้ามืดตามัวนะครับขับรถออกไปทำงานจอห์นกับลีได้ลงมือสังหารคนแรกของวันนั้นจากนั้นก็ขับรถออกมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นและก็มุ่งหน้าไปยังเมืองใกล้เคียงและก็ยิงอีกคนในลักษณะเดียวกันซึ่งพวกเขาแทบไม่ลงจากรถเลยด้วยซ้ำครับเมื่อไหร่ที่จอห์นให้สัญญาณลีมาโวก็จะยิงทันทีศพแรกผ่านไปศพ2ศพ3ก็ค่อยๆผ่านไปทั้งคู่ลงมือยิงเหยื่ออย่างไม่ทราบสาเหตุเหยื่อแต่ละคนเป็นใครก็ไม่รู้แต่ละคนมักจะโดนยิงจากระยะไกลเหมือนกับว่าลีฝึกเป้าซ้อมเป็นมนุษย์โดยฝีมือเขานั้นแม่นเหมือนจะวางเลยครับ ในทุกๆวันหรือทุกสัปดาห์ข่าวการเสียชีวิตของผู้คนเกิดขึ้นตลอดช่วงเดือนตุลาคมมากถึง 27 คนครับในตอนนั้นมีผู้พบเห็นกระดาษโน้ตวางอยู่จุดบริเวณซุ่มยิงข้อความภายในระบุว่า ถ้าหากต้องการให้พวกเราหยุดยิงนะจงเตรียมเงินไว้10ล้านดอลลาร์แล้วข่าวการเสียชีวิตของผู้คนในตอนนั้นนะครับสร้างความหวาดผวาให้กับชาวเมืองเป็นอย่างมากแถมตำรวจเองก็ยังไม่สนใจทำคดีนะครับจนมาเป็นข่าวเนี่ยแหละค่อยออกมาทำถึงแม้ว่าทางเจ้าหน้าที่จะช่วยกันเฝ้าระวังเป็นพิเศษพยายามสังเกตตามหามือปืนแล้วก็ตามครับแม้กระทั่งจอดรถเติมน้ำมันต้องก้มๆเงยๆเพราะกลัวว่าแจ็คพอตจะมาแตกที่ตนเองนี่แหละหลังจากการเฝ้าระวังของทางเจ้าหน้าที่พวกเขาก็ยังไม่เจอวี่แววของมือปืนเรียกได้ว่าชาวบ้านในตอนนั้นหลอนเป็นอย่างมากแล้วส่วนหนึ่งของการซุ่มยิงนะครับเป็นผลสำเร็จมาจากการไม่มีหลักฐานไม่มีรอยกระสุนลงมือเสร็จก็ปาดดากนี้เลยจนกระทั่งในเวลาต่อมาเรื่องราวดังกล่าวเริ่มกระจ่างมากยิ่งขึ้นเมื่อตำรวจตรวจสอบข้อมูลรถผู้ต้องสงสัยในแต่ละจุดได้พวกเขาไปเจอกับรถผู้ต้องสงสัยนะครับที่คาดการว่าคันนี้เนี่ยแหละเพราะแต่ละครั้งที่เกิดเหตุนะครับรถคันดังกล่าวจะไปจอดอยู่ซึ่งมันเกิดขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเลยจอดปุ๊บคนตายเลยต่อมาทางตำรวจก็ได้ตรวจสอบรถของผู้ต้องสงสัยคือเชฟโรเลตคาปริสปี 1990 สีน้ำเงินจดทะเบียนในรัฐนิวเจอร์ซีย์ทางตำรวจก็ได้เอาข้อมูลดังกล่าวและยี่ห้อของรถกระจายออกไปเพื่อให้ชาวบ้านเป็นหูเป็นตามากยิ่งขึ้นแล้วในช่วงวันที่ 24 ตุลาคมนะครับมีพลเมืองดีแจ้งเข้ามาว่าเจอรถผู้ต้องสงสัยแล้วโดยทั้งคู่กำลังนอนอยู่บนรถบริเวณจุดพักรถเมืองไมเยอร์วิลล์รัฐแมริแลนด์ทางเจ้าหน้าที่ก็พากันขนกำลังไปเพียบเลยนะครับพวกเขากลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ร้ายขึ้นกลัวว่าคนร้ายจะเกิดการขัดขืนจนยิงสู้ทางตำรวจก็ได้ส่งหน่วยสวาททหารตำรวจมุ่งหน้าไปอย่างเป้าหมายเดียวกันครับเพียงแต่ว่าเมื่อชุดเฉพาะกิจที่ถูกส่งไปนั้นครับทำงานง่ายสุดๆเพราะว่าจอห์นและลีบาโวหลับอยู่ยังไม่ตื่นครับเพราะว่าพวกเขาทั้งคู่ขับรถลากยาวมาอย่างเหน็ดเหนื่อยก็เลยนอนจอดพักแต่พอลืมตาขึ้นมานั้นปรากฏว่าตำรวจล้อมรถไว้หมดแล้วทั้งคู่ก็เกมในที่สุดครับ ตำรวจพบกับปืนและสโคปพร้อมกับกระสุนท้ายรถซึ่งเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญว่าพวกเขานี่แหละคือผู้ต้องหาแน่นอนต่อมาทางตำรวจตั้งเป้าหมายกับแรงจูงใจในเหตุการณ์นี้ว่าคนที่จอห์นตั้งใจฆ่าน่าจะเป็นภรรยาของเขาโดยมีแนวโน้มว่าจอห์นจะใช้เหตุการณ์สังหารหมู่ในครั้งนี้ครับสังหารภรรยาตัวเองกลบเกลื่อนว่าเธอคือเหยื่อจากมือปืนปริศนาที่ไม่สามารถระบุได้จากนั้นเขาจะใช้สิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกๆคืนมาแต่โชคดีที่ภรรยาของจอห์นรอดมาได้อย่างหวุดหวิดครับและเมื่อเธอรับรู้ข่าวเธอก็ช็อกเป็นอย่างมากเพราะเธอเองเคยถูกจอห์นขู่ฆ่ามาแล้วหลายครั้งแต่ไม่คิดว่าเขาจะลงมือจริงๆส่วนแรงจูงใจของลีมาโวนะครับทางตำรวจให้เหตุผลว่าเขาต่อต้านรัฐบาลและต้องการลงโทษคนขาวด้วยการรีดไถเงินรัฐบาลมากกว่า10ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการสร้างค่ายฝึกในแคนาดาซึ่งคาดว่าจอห์นคือคนที่อยู่เบื้องหลังความคิดแปลกๆเหล่านี้สร้างความคิดผิดๆให้กับลีมาโว เพราะที่ผ่านมาเขาสอนสิ่งต่างๆให้กับลีมาโดยตลอดครับและสิ่งที่พวกเขาทำด้วยกันนั้นก็คือฆ่าคนขาว6คนต่อวันทำทุกๆวันจนครบ1เดือนจะเรียกได้ว่าจอห์นล้างสมองเด็กก็ไม่ผิดครับแต่สิ่งที่เขาทำนั้นเขาตัดสินใจเองโดยเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายที่เสียชีวิตจากการกระทำของจอห์นกับลีนะครับมีมากถึง17คนบาดเจ็บ10คนสิ่งที่พวกเขาทั้งคู่ทำลงไปนั้นยากเกินกว่าจะให้อภัยในเวลาต่อมาศาลมีคำสั่งตัดสินประหารชีวิตนายจอห์นในข้อหาบงการฆ่าเขาถูกประหารชีวิตด้วยการฉีดยาพิษเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายนปี 2009 โดยมีสมาชิกครอบครัวเหยื่อเข้าร่วมสังเกตการณ์ในวันนั้นด้วย 27 คนครับเพื่อจะดูจอห์นเสียชีวิตอย่างช้าๆส่วนนายลีมาโวอายุ 17 ปีคาดว่าถูกชักนำโดยจอห์นจนทำให้เสียคนครับโดยสปอยศาลมีคำสั่งตัดสินจำคุกตลอดชีวิตครับ จนกระทั่งในปัจจุบันนี้ครับลีมาโวก็ยังไม่มีวี่แววที่จะถูกลดโทษแต่อย่างใดระหว่างที่เขาติดคุกอยู่เขาก็ยังคงเขียนจดหมายขอโทษเหยื่อในสิ่งที่เขาทำและชดใช้สิ่งต่างๆในคุกต่อไปเพราะงั้นถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ